ในขณะที่สามีกำลังหลับ ดิฉันนอนอยู่คนเดียวบนเตียงหายใจเข้าออกช้าๆ หัวใจเต้นแรงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ แม้แต่ตอนแต่งงานใหม่ๆก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ มือของดิฉันก็ยังคงสั่นอยู่และทั่วทั้งร่างกายก็ยังรู้สึกเหมือนมีอุณหภูมิของชายคนนั้นหลงเหลืออยู่ ไม่สิไม่ใช่ชายคนนั้นแต่เป็นสามีของดิฉันเองดิฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้สัมผัสความรู้สึกเช่นนี้เมื่ออายุ 62 ปี เรานอนเตียงเดียวกันมา 30 ปีแล้วแต่นี่เป็นค่ำคืนแรกที่เป็นแบบนี้ทุกส่วนของร่างกายยังคงจดจำสัมผัสของเขาได้และเสียงหอบหายใจของเขาก็ยังคงก้องอยู่ในหูแต่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นเพราะคนอื่น ถ้าดิฉันไม่ได้พบกับผู้ชายคนนั้นดิฉันคงต้องใช้ชีวิตอยู่โดยที่ไม่รู้จักความรู้สึกเหล่านี้ตลอดไปสวัสดีค่ะดิฉันชื่อบุปผาอายุ 62 ปีเป็นแม่บ้านธรรมดาที่อาศัยอยู่ในย่านบางกะปิกรุงเทพ ดิฉันใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนเดิมมานานกว่า 30 ปีแต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวดิฉันเมื่อเร็วๆนี้ไม่ธรรมดาเลยเมื่อคืนนี้เป็นครั้งแรกที่ดิฉันได้รู้ว่าร่างกายของดิฉันสามารถเร่าร้อนได้ถึงขนาดนี้ดิฉันคิดว่าบางทีพวกคุณอาจจะเข้าใจจึงขอรวบรวมความกล้าที่จะเริ่มเล่าเรื่องนี้ชีวิตของดิฉันธรรมดามากแต่งงานกับสามีตอนอายุ 25 มีลูก2 คนและใช้ชีวิตดูแลเขามาตลอดแต่เมื่อมองย้อนกลับไปดิฉันก็ตระหนักว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ดิฉันไม่ได้เป็นบุปผาอีกต่อไปแต่เป็นเพียงภรรยาของสุเทพเป็นแม่ของลูกๆเท่านั้นเมื่อมองในกระจกดิฉันเห็นแต่รอยเหี่ยวย่นและความเหนื่อยล้าไม่ใช่ใบหน้าของตัวเองและไม่เคยคิดที่จะแต่งตัวสวยๆเลยสามีของดิฉันเป็นคนดีเขาไม่เคยนอกใจไม่ดื่มหนักแล้วกลับบ้านดึกและรับผิดชอบครอบครัวแต่นั่นคือทั้งหมดตลอด 30 ปีเขาไม่เคยบอกว่าดิฉันสวยเลยสักครั้งและไม่เคยได้ยินคำว่ารักเลยเขาเป็นคนที่ทำงานหนักเงียบๆวันนี้ทำอะไรบ้าง ทานอาหารเย็นให้อร่อยนะคะ นั่นคือบทสนทนาทั้งหมดของสามีภรรยาของเราตอนแรกก็รู้สึกอึดอัดแต่ต่อมาก็ปล่อยวางคิดว่าคู่รักทุกคู่ก็คงใช้ชีวิตแบบนี้เมื่ออายุมากขึ้นก็เป็นเรื่องปกติแต่เมื่อ3 เดือนก่อนมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นแม่ของดิฉันล้มป่วยกระทันหันและต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในขณะที่ดิฉันต้องดูแลแม่อยู่ทุกวันด้วยความเหนื่อยล้าก็มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นหลังจากได้พบกับเขาดิฉันถึงได้ตระหนักว่าตัวเองแห้งแล้งเพียงใดและความรู้สึกของความเป็นผู้หญิงยังคงมีชีวิตอยู่ในตัวดิฉันเขาชื่อชัชวาลอายุ 63 ปี แก่กว่าดิฉัน1 ปี เขาหย่ามานาน10 ปีแล้วและดูแลแม่ของเขาอยู่คนเดียวตั้งแต่แรกที่เจอกันเขาก็รู้สึกแตกต่าง วิธีที่เขาพูดกับดิฉัน แตกต่างจากสามีของดิฉันอย่างสิ้นเชิง คุณบุปผาคงเหนื่อยมากนะครับ เมื่อได้ยินคำแรกนั้น หัวใจของดิฉันก็เต้นตึกตัก ในน้ำเสียงนั้นมีความอบอุ่นที่ดิฉันไม่เคยได้รับจากสามีมาตลอด 30 ปี และสายตาของเขา เหมือนกับว่าเขากำลังมองดิฉันจริงๆ มองในฐานะบุคคลคนหนึ่ง ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง คืนนั้น เมื่อกลับมาถึงบ้าน ดิฉันก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ตลอดความรู้สึกที่ซบเซามานานก็เริ่มปั่นป่วน วันรุ่งขึ้นเมื่อดิฉันไปโรงพยาบาล คุณชัชวาลก็เป็นฝ่ายทักทายก่อน คุณแม่ของคุณบุปผาอาการเป็นอย่างไรบ้างครับ ด้วยน้ำเสียงที่แสดงความสนใจนั้นทำให้หัวใจของดิฉันสั่นไหวอีกครั้ง เป็นความอบอุ่นที่ไม่เคยได้ยินจากสามีมาตลอด 30 ปี อาการดีขึ้นมากแล้วค่ะ แล้วคุณแม่ของคุณชัชวาลเป็นอย่างไรบ้างคะ โชคดีที่อาการคงที่แล้วครับ ว่าแต่ ถ้าคุณว่าง เราไปดื่มกาแฟกันสักแก้วไหมครับ พอต้องดูแลคนป่วยคนเดียวก็เลยเหงาๆอยากหาคนคุยด้วย ในขณะนั้น หัวใจของดิฉันเหมือนร่วงหล่นลงไป ดิฉันอายุ 62 ปีเคยรู้สึกใจเต้นแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ แน่นอนว่าตอนแต่งงานใหม่ๆก็ไม่เคยเป็นได้ค่ะ ดิฉันได้ยินเสียงตัวเองสั่นไหม ใบหน้าของดิฉันร้อนเผา เรานั่งตรงข้ามกันที่ร้านกาแฟชั้นหนึ่งของโรงพยาบาลคุณชัชวาลนำกาแฟมาให้และพูดว่า คุณบุปผาเหนื่อยมากจริงๆนะครับ แต่วันนี้คุณดูเปลี่ยนไปนะครับ ดูสดใสขึ้น รอยยิ้มของคุณสวยนะครับ ในตอนนั้นทั่วทั้งร่างของดิฉันรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน รอยยิ้มสวยงั้นหรือ เป็นคำที่ดิฉันไม่เคยได้ยินจากสามีมาตลอด 30 ปี มือของดิฉันที่กำลังจับถ้วยกาแฟก็ยังคงสั่น ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้อ แล้ววันนี้คุณทาลิปสติกด้วยนะครับ เข้ากันได้ดีจริงๆ เขาจำลิปสติกสีชมพูอ่อนที่ดิฉันทาเป็นครั้งแรกในรอบนานเมื่อเช้านี้ได้ ทั้งๆที่สามีของดิฉันไม่เคยสังเกตเลยแม้ว่าดิฉันจะแต่งหน้า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ดิฉันก็ตั้งตารอที่จะไปโรงพยาบาลทุกวัน บทสนทนาทุกคำที่คุยกับคุณชัชวาลซึมซับเข้าไปในใจของดิฉัน เขาเป็นผู้ชายที่แตกต่างจริงๆ เขาตั้งใจฟังคำพูดของดิฉัน และพยายามที่จะเข้าใจความรู้สึกของดิฉัน คุณบุปผาชอบฟังเพลงอะไรครับ ดิฉันไม่แน่ใจค่ะ ช่วงนี้ไม่มีเวลาฟังเพลงเลย ถ้าอย่างนั้นลองฟังเพลงนี้ดูนะครับ เขาถอดหูฟังข้างหนึ่งและยื่นให้ดิฉัน ทำนองเพลงแจ๊สที่นุ่มนวลไหลออกมาและเมื่อหูฟังที่ยังมีอุณหภูมิร่างกายของเขาสัมผัสหูของดิฉันทั่วทั้งร่างก็สั่นสะท้าน เมื่อกลับถึงบ้าน ความรู้สึกนั้นก็ยังคงอยู่ ดิฉันยืนอยู่หน้ากระจกเป็นเวลานาน ดิฉันแก่ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ดิฉันยอมแพ้ตัวเองไปตั้งแต่เมื่อไหร่ คืนนั้นดิฉันพูดกับสามีว่า ที่รักคะ วันนี้ฉันเป็นอย่างไรบ้างคะ สามีตอบในขณะที่ดูทีวี ฉันถามว่าวันนี้ฉันดูสวยไหมคะ ก็โอเค เป็นคำตอบที่ไม่สนใจและไม่แม้แต่จะมองมา แต่คุณชัชวาลกลับสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของดิฉันความแตกต่างนั้นยิ่งใหญ่มาก คืนนั้นเป็นครั้งแรกที่ดิฉันคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับตัวเอง ฉันจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปจริงๆหรือ ความเป็นผู้หญิงของฉันจบลงแล้วหรือ ฉันต้องยอมแพ้ทุกสิ่งเพียงเพราะอายุ 62 แล้วหรือ ไม่ใช่เลย หลังจากพบคุณชัชวาลดิฉันถึงได้ตระหนักว่าความรู้สึกของความเป็นผู้หญิงยังคงมีชีวิตอยู่ในตัวดิฉัน ว่าดิฉันสามารถใจเต้นได้ด้วยความสนใจและคำพูดที่อบอุ่นของใครบางคน เช้าวันรุ่งขึ้น ดิฉันก็ตัดสินใจ ลองพยายามเปลี่ยนแปลงดู เริ่มจากรูปลักษณ์ของตัวเองก่อน ค้นหาตัวเองที่ถูกละเลยมานาน ดิฉันไปร้านเครื่องสำอางและซื้อรองพื้นกับอายแชโดว์และไปร้านเสื้อผ้า เลือกเสื้อเบลล่าสีชมพูอ่อนมาหนึ่งตัว เมื่อเด็กสาวพนักงานพาร์ทไทม์บอกว่า คุณป้าใส่สวยมากๆเลยค่ะ หัวใจของดิฉันก็อบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ กลับมาถึงบ้าน ดิฉันก็นั่งหน้ากระจก แต่งหน้าอย่างตั้งใจเป็นครั้งแรกในรอบนาน ทารองพื้น ทาอายแชโดว์ และสุดท้ายก็ลิปสติกตัวเองในกระจกดูแตกต่างไปเล็กน้อย ดิฉันคิดว่า ฉันก็ยังสวยได้นี่นา เมื่อเห็นตัวเองในเสื้อเบลาสใหม่และแต่งหน้าแล้วหัวใจก็เต้น ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ แม้กระทั่งตอนเตรียมอาหารเย็นก่อนที่สามีจะกลับมา ดิฉันก็ยังคงมองกระจกอยู่ ได้ยินเสียงเปิดประตูร้าวสามีกลับมาแล้วที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ ดิฉันทักทายด้วยน้ำเสียงที่สดใสกว่าปกติ สามีถอดรองเท้าแล้วมองดิฉันอย่างผ่านๆก่อนจะพยักหน้า นั่นคือทั้งหมด ดิฉันแต่งตัวสวยขนาดนี้ ใส่เสื้อผ้าใหม่แต่งหน้าแล้วแต่เขากลับไม่เห็นอะไรเลย ที่รักคะ วันนี้ฉันดูเป็นอย่างไรบ้างคะ ดิฉันรวบรวมความกล้าถามออกไป หัวใจเต้นแรงอะไร เสื้อเหรอ ฉันซื้อเสื้อใหม่คะ แล้วก็แต่งหน้าด้วย สามีถึงเพิ่งจะมองดิฉันอย่างตั้งใจ แต่สีหน้าของเขาก็ยังคงเฉยเมย ดีนะ แล้วเขาก็เดินตรงไปที่โซฟาในห้องนั่งเล่นและเปิดทีวี หัวใจของดิฉันร่วงหล่นลงทันที แต่คำพูดของคุณชัชวาลก็ผุดขึ้นมา เข้ากันได้ดีจริงๆเสียงอบอุ่นนั้น คืนนั้น ดิฉันทำอาหารพิเศษ มีทั้งแกงเขียวหวานเนื้อที่สามีชอบและห่อหมกทะเลที่ปกติไม่ค่อยทำ และจุดเทียนบนโต๊ะในห้องนั่งเล่น ที่รักคะมาทานอาหารเย็นกันเถอะ ทำไมต้องยุ่งยากขนาดนี้ วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ วันอะไร เป็นวันสำหรับเราไงค่ะ สามีมองดิฉันด้วยสีหน้าสงสัย แล้วก็ขมวดคิ้วเมื่อเห็นเทียน ปวดตา เปิดไฟเถอะ ที่รักค่ะ บรรยากาศหน่อยสิคะ บรรยากาศอะไร กินข้าวเถอะ เมื่อเห็นสามีเปิดไฟสว่างจ้าหัวใจของดิฉันก็พังทลายลง แต่ดิฉันไม่ยอมแพ้ ที่รักคะ เรามาคุยกันหน่อยเถอะ คุยเรื่องอะไร เรื่องของเราไงคะ สามีหยุดกินข้าวและมองดิฉันด้วยสายตาแปลกๆ อยู่ดีๆเป็นอะไรไป ไม่สบายเหรอ เมื่อดิฉันพูดถึงความสัมพันธ์ของเรา เขากลับคิดว่าดิฉันไม่สบาย เพราะตลอด 30 ปีเราไม่เคยมีบทสนทนาแบบนี้เลย ในตอนนั้น ดิฉันตระหนักได้ว่าตัวเองอยู่คนเดียวมานานแค่ไหน ใช้ชีวิตในบ้านเดียวกันมา 30 ปีแต่ก็รู้สึกโดดเดี่ยวจริงๆ วันรุ่งขึ้นเมื่อพบคุณชาชวานที่โรงพยาบาลหัวใจของดิฉันยิ่งสับสนวุ่นวาย คุณบุปผาวันนี้ก็สวยนะครับ เมื่อวานคุณบอกว่าซื้อเสื้อผ้าใหม่มา เข้ากันได้ดีจริงๆ เขายังจำสิ่งที่ดิฉันพูดเมื่อวานได้ และสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของดิฉัน ขอบคุณค่ะ แต่คุณชัชวาลช่างสังเกตจังเลยนะคะ ผมช่างสังเกตเหรอครับ ผมว่าเพราะคุณบุปผาเป็นคนพิเศษต่างหากละครับ คำว่าพิเศษทำให้หัวใจของดิฉันเต้นตึกตักอีกครั้ง ดิฉันเคยเป็นคนพิเศษของใครสักคนเมื่อไหร่กันนะ คุณบุปผาครับอยากทานอาหารกลางวันด้วยกันไหมครับ ผมเบื่ออาหารโรงพยาบาลแล้วอยากทานอาหารดีๆข้างนอกบ้าง เมื่อได้ยินข้อเสนอนั้น เสียงเตือนก็ดังขึ้นในใจของดิฉัน นี่มันอันตรายนะ กำลังจะก้าวข้ามเส้นแล้ว แต่ในขณะเดียวกันดิฉันก็รู้สึกว่าตัวเองปรารถนาอย่างยิ่ง ดิฉันเป็นผู้หญิงมีสามีแล้วนะคะ การทานอาหารกลางวันด้วยกันจะมีปัญหาอะไรเหรอครับ ในฐานะเพื่อนไงครับคำว่า เพื่อนทำให้ดิฉันโล่งใจแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเสียดาย เป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนจริงๆ ถ้าอย่างนั้นสักครู่นะคะสุดท้ายดิฉันก็ไปร้านอาหารเล็กๆใกล้โรงพยาบาลกับเขา เป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีที่ได้ทานอาหารกับผู้ชายที่ไม่ใช่สามีตามลำพัง เมื่อนั่งลงที่ร้านอาหารและกำลังเลือกเมนู คุณชัชวาลก็พูดว่า คุณบุปผาชอบอะไรครับ ทานเผ็ดได้ไหม การที่มีใครสักคนถามเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่แปลกไหม สามีของดิฉันไม่เคยถามเลยว่าดิฉันชอบอะไรตลอด 30 ปีที่ผ่านมาดิฉันทานอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ได้นะครับ วันนี้คุณบุปผาต้องทานสิ่งที่ชอบจริงๆ ความเอาใจใส่ของเขาทำให้หัวใจของดิฉันสั่นไหวอีกครั้ง ได้รับการปฏิบัติแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ ในขณะที่ทานข้าว เราคุยกันหลายเรื่อง เขาสอบถามเกี่ยวกับความฝัน งานอดิเรกและสิ่งที่ดิฉันชอบ และเขาก็ตั้งใจฟังจริงๆ คุณบุปผาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากจริงๆครับ ผมอิจฉาสามีคุณเลยเมื่อได้ยินคำนั้นใบหน้าของดิฉันก็ร้อนเผา และในขณะเดียวกันก็รู้สึกขมขื่น สามีของดิฉันเคยคิดว่าดิฉันมีเสน่ห์บ้างไหม ระหว่างทางเดินกลับโรงพยาบาลหลังจากทานอาหารเสร็จ คุณชัชวาลก็หยุดเดินกระทันหัน คุณบุปผา ผม มันเกิดขึ้นในตอนนั้นเอง โทรศัพท์มือถือของดิฉันดังขึ้น ดิฉันรับสาย เป็นสามีอยู่ไหน รีบกลับมา ยังไม่ได้ทำอาหารเย็นใช่ไหม ในตอนนั้นดิฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงกลับสู่ความเป็นจริง ดิฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ดิฉันรู้สึกละอายใจที่กำลังทานข้าวกับผู้ชายคนอื่นและกำลังใจเต้นขอโทษนะคะคุณชัชวาลอ ดิฉันคงต้องรีบไปแล้วคะ ไม่เป็นไรครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดค่อยไว้คราวหน้าก็ได้ครับ ดิฉันรีบกลับบ้าน ในใจรู้สึกเสียดาย แต่ในขณะเดียวกันก็โล่งใจ ดิฉันเป็นผู้หญิงมีสามีแล้ว ไม่ควรทำแบบนี้ เมื่อถึงบ้าน สามีกำลังดูทีวีอยู่บนโซฟาไปไหนมา โรงพยาบาลค่ะ ดูแลคุณแม่ แล้วเดี๋ยวจะเตรียมอาหารเย็นนะคะ คืนนั้น ดิฉันนอนไม่หลับ คุณชัชวาลกำลังจะพูดอะไร แล้วดิฉันควรจะทำอย่างไรดี ความขัดแย้งในใจมันยิ่งใหญ่มาก วันรุ่งขึ้นเมื่อไปโรงพยาบาล คุณชัชวาลดูระมัดระวังกว่าปกติ คุณบุปผาครับ เมื่อวานผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมคงรีบร้อนเกินไปไม่หรอกค่ะ ดิฉันก็สับสนเหมือนกันค่ะ ผมเข้าใจครับ คุณบุปผามีครอบครัวแล้ว คำพูดที่เปี่ยมด้วยความเห็นใจของเขาทำให้หัวใจของดิฉันเจ็บปวดยิ่งขึ้น ทำไมดิฉันถึงได้มาเจอผู้ชายคนนี้เอาตอนนี้ ทำไมถึงไม่ได้เจอกันเมื่อ 30 ปีที่แล้ว หลังจากนั้นไม่กี่วัน ดิฉันพยายามรักษาระยะห่างกับคุณชัชวาล แต่ก็ไม่ง่ายเลย เมื่อไปโรงพยาบาล ดิฉันก็ยังคงมองหาเขา และเมื่อได้ยินเสียงของเขา หัวใจก็เต้นแรง จนกระทั่งวันหนึ่ง อาการของคุณแม่ของคุณชัชวาลทรุดลงกระทันหัน คุณบุปผาครับ คุณแม่ของผม ใบหน้าของคุณชัชวาลที่พบกันที่โถงทางเดินมีน้ำตาเอ่อล้น ในตอนนั้น ดิฉันกอดเขาไว้โดยไม่คิดอะไร ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างจะดีขึ้น ในขณะที่ตบหลังเขา ดิฉันก็รู้สึกได้ นี่คือความรู้สึกที่แท้จริง ความรู้สึกที่อยากปลอบโยนใครสักคนจากใจจริง ในที่สุดคุณแม่ของเขาก็เสียชีวิตใน1 สัปดาห์ต่อมา เมื่อเห็นคุณชัชวาลในงานศพ หัวใจของดิฉันก็เจ็บปวดมาก เขาต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว หลังจากเสร็จงานศพดิฉันกับเขาก็นั่งอยู่ในร้านกาแฟเงียบๆ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวจริงๆแล้วนะครับ เสียงของคุณชัชวาลมีความเหงาลึกซึ้งแฝงอยู่ คุณบุปผา ผมอยากจะเริ่มต้นใหม่ครับ เขาจับมือดิฉันอย่างระมัดระวัง สัมผัสที่อบอุ่นทำให้ทั่วทั้งร่างของดิฉันสั่น คุณจะอยู่กับผมได้ไหมครับ คุณรู้ใช่ไหมครับว่าผมชอบคุณบุปผามากจริงๆ ในขณะนั้นสมองของดิฉันว่างเปล่า ดิฉันไม่เคยคิดว่าจะได้รับการสารภาพรักแบบนี้ หัวใจของดิฉันเต้นรัวเหมือนบ้าและหายใจไม่ออก คุณชัชวาลคะ คุณค่อยๆคิดคำตอบก็ได้ครับ แต่ความรู้สึกของผมจริงใจ ระหว่างทางกลับบ้าน หัวใจของดิฉันวุ่นวายไปหมด ด้านหนึ่งก็อยากอยู่กับเขา อีกด้านหนึ่งก็ทิ้งครอบครัวที่อยู่ด้วยกันมา 30 ปีไม่ได้ คืนนั้นหลังจากสามีหลับ ดิฉันก็นั่งหน้ากระจก มองใบหน้าของตัวเองในวัย 62 ปี และคิดว่า ฉันต้องการใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ ฉันจะใช้ชีวิตที่ไร้รสชาติแบบนี้ต่อไปหรือ ในตอนนั้นดิฉันตัดสินใจ แม้ว่าจะปฏิเสธการสารภาพรักของคุณชัชวาล แต่จะไม่ยอมแพ้ความรู้สึกที่เพิ่งตระหนักได้นี้ จะสร้างความตื่นเต้นนี้ ความรู้สึกของความเป็นผู้หญิงนี้ให้เกิดขึ้นในบ้านของเราเอง วันรุ่งขึ้น ดิฉันบอกกับคุณชัชวาลว่า ขอโทษนะคะคุณชัชวาล ดิฉันมีครอบครัวแล้ว แต่ขอบคุณคุณชัชวาล ดิฉันถึงได้รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ขอบคุณจริงๆค่ะ เขาพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มเศร้าๆ และวันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ดิฉันได้พบกับเขา หลังจากแยกจากคุณชัชวาลดิฉันก็กลับบ้าน ในใจรู้สึกเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกชัดเจนขึ้น ดิฉันรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ สามีกำลังดูทีวีอยู่บนโซฟาเหมือนปกติ แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป ดิฉันไม่เดินผ่านไปเฉยๆอีกแล้วที่รักคะ วันนี้ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ ในที่สุดสามีก็หันหน้ามามองดิฉัน ดูเหมือนว่าเสียงของดิฉันจะแตกต่างจากปกติ เรามาคุยกันเถอะค่ะ คุยกันจริงๆจังๆ อยู่ดีๆเป็นอะไรไป ตลอด 30 ปีเราเคยคุยกันจริงๆจังๆบ้างไหมคะสามีมีสีหน้าตกใจเพราะดิฉันไม่เคยพูดตรงๆแบบนี้มาก่อน ที่รักคะ ฉันตระหนักได้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีค่ามากแค่ไหน พูดอะไร ฉันก็อยากได้รับความรักค่ะ ฉันเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ว่าอายุ 62 แล้วจะไม่มีความรู้สึกแบบนั้น ในตอนนั้น สีหน้าของสามีก็เปลี่ยนไป เป็นครั้งแรกที่เขาเหมือนตั้งใจฟังคำพูดของดิฉันจริงๆ บุปผา ที่รักคะกอดฉันหน่อยได้ไหมคะ ดิฉันพูดออกไปก่อนเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี สามีลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นเดินเข้ามาหาดิฉัน แล้วก็กอดดิฉันอย่างระมัดระวัง บุปผา ขอโทษนะ คำเดียวเท่านั้นที่ทำให้ความรู้สึกเสียใจที่สะสมมาในใจละลายหายไป แต่ดิฉันไม่หยุดอยู่แค่นั้นมือของดิฉันเริ่มลูบหลังสามี ดิฉันเทความตื่นเต้น ความเร่าร้อนที่รู้สึกกับคุณชัชวาลให้กับสามี ที่รักค่ะ เมื่อริมฝีปากของดิฉันสัมผัสลำคอของเขาร่างกายของสามีก็สั่น บุปผา เธอ ฉันก็ต้องการขาต้องการจริงๆ ในตอนนั้น บางสิ่งบางอย่างก็เปลี่ยนไป แววตาของสามีเปลี่ยนไป และการหายใจของเขาก็เริ่มห่อ ร่างกายของดิฉันก็เริ่มตอบสนอง สามีใช้มือทั้งสองข้างประคองใบหน้าของดิฉันและจูบโบ เป็นการจูบแบบนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี เร่าร้อนรุนแรงและจริงจัง ไปที่ห้องนอนกันเถอะ สามีกระซิบด้วยเสียงหอบ เขาจับมือดิฉันและนำไปที่ห้องนอน แม้แต่นอนอยู่บนเตียง เราก็ยังคงจูบกันอยู่ ทั่วทั้งร่างของดิฉันรู้สึกเหมือนลุกเป็นไฟ ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ บุปผา เธอโอเคจริงๆนะ สามีถามอย่างระมัดระวัง แต่คำตอบของดิฉันชัดเจน ค่ะ ฉันต้องการ คืนนั้น เรามีความรักที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี ทุกสัมผัสของสามีจุดไฟบนผิวของดิฉันและร่างกายของดิฉันก็ตอบสนองอย่างรุนแรงยิ่งกว่าที่เคยจินตนาการไว้ อ่ะ ที่รัก เสียงครวญครางหลุดออกมาจากปากของดิฉัน เคยมีเสียงแบบนี้ออกมาจากปากของดิฉันบ้างไหมตลอด 62 ปีที่ผ่านมา ดิฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าร่างกายของดิฉันจะเร่าร้อนได้ถึงขนาดนี้ ผ้าปูที่นอนเปียกชุ่มด้วยเหงื่อของเรา เราโอบกอดกันอย่างเร่าร้อน สามีก็เต็มไปด้วยความเร่าร้อนราวกับกลายเป็นคนอื่นไปแล้วทำไมเพิ่งจะ สามีพึมพำด้วยเสียงหอบผอ ทุกครั้งที่ลมหายใจร้อนๆของเขาสัมผัสใบหูของดิฉันทั่วทั้งร่างก็สั่นสะท้าน ที่รักคะเอาอีก ดิฉันไม่เคยคิดว่าจะพูดคำเหล่านี้ออกมา แต่ดิฉันต้องการมากขึ้นจริงๆใกล้ชิดกว่านี้ ลึกซึ้งกว่านี้ เร่าร้อนกว่านี้ ในตอนนั้นดิฉันตระหนักได้ สิ่งที่เราขาดไปไม่ใช่ความรัก แต่คือการแสดงออก เมื่อดิฉันเปิดใจก่อน สามีก็สามารถตอบสนองได้แบบนี้ เรากอดกันจนถึงเช้า รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความรู้สึกทั้งหมดที่สะสมมาตลอด 30 ปีในคืนนั้น แม้แต่ตอนเช้า เราก็ยังคงกอดกันไว้แน่น สามีลูบศีรษะของดิฉันและพูดว่า บุปผา ขอบคุณนะ ขอบคุณเรื่องอะไรคะ ที่ปลุกฉันให้ตื่น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองมีความรู้สึกแบบนี้ เมื่อได้ยินคำนั้น ดิฉันก็คิดว่า ขอบคุณคุณชัชวาลอ ถ้าไม่ได้พบเขา ดิฉันคงใช้ชีวิตอยู่โดยที่ไม่รู้จักความรู้สึกเหล่านี้ตลอดไป แต่ตอนนี้ดิฉันมั่นใจ การตัดสินใจของดิฉันถูกต้องแล้ว ความรักที่แท้จริงไม่เกี่ยวกับอายุ และบางครั้งเราต้องผ่านคนอื่นถึงจะรู้ถึงคุณค่าของคนที่อยู่ข้างเรา นับจากวันนั้น ชีวิตประจำวันของสามีภรรยาเราก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สามีไม่ใช่สามีที่เงียบขรึมอีกต่อไปและดิฉันก็ไม่ใช่ภรรยาที่ต้องอดทนอยู่เฉยๆ บุปผา วันนี้เธอดูสวยนะ สามีพูดกับดิฉันที่แต่งหน้าออกมาตอนเช้า เป็นคำชมที่ได้ยินเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี จริงเหรอคะ ว่าแต่วันนี้เราไปเดินเล่นกันไหม สามีเป็นคนเสนอเอง เขาบอกว่าอยากไปเดินเล่นในสวนสาธารณะที่มีทางเดินเท้าเปล่าเพื่อสุขภาพที่กำลังเป็นที่นิยม ในขณะที่เราเดินบนดินด้วยเท้าเปล่าสามีก็จับมือดิฉัน อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อก่อนถ้าเป็นแบบนี้ เขาคงจะดึงมือออกเพราะกลัวคนอื่นเห็น แต่ตอนนี้เขากลับจับมือแน่นยิ่งขึ้น รู้สึกเย็นสบายดีนะที่ได้สัมผัสพื้นดินด้วยฝ่าเท้า ใช่ค่ะ เขาบอกว่าดีต่อสุขภาพด้วย บุปผาขอบใจนะขอบคุณเรื่องอะไรคะ ที่ปลุกฉันให้ตื่น เมื่อได้ยินคำนั้น ดิฉันก็คิดว่า เรากำลังเริ่มต้นใหม่จริงๆ เมื่อไม่กี่วันก่อนลูกสาวคนโตของเรามาเยี่ยม เธอตกใจเมื่อเห็นเราจับมือกัน ว้าว แม่กับพ่อเป็นอะไรไปคะ ไม่ใช่คู่รักข้าวใหม่ปลามันสักหน่อย เรายังเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันอยู่นะสามีตอบ ทำให้ใบหน้าของดิฉันแดงก่ำ แต่ก็รู้สึกดี แม่ดูเปลี่ยนไปนะคะช่วงนี้ดูเด็กลงและสดใสขึ้น สามีกอดไหล่ดิฉันและพูดกับลูกสาวว่า แม่สวยแบบนี้มาตั้งนานแล้วพ่อเองที่ไม่เคยมอง ในตอนนั้นหัวใจของดิฉันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 62 ปีที่ดิฉันเห็นสามีในรูปแบบนี้ แม้แต่ตอนกลางคืน เราก็เปลี่ยนไป สามีไม่นอนหันหลังให้ดิฉันอีกต่อไป และดิฉันก็ไม่เขินอายที่จะเป็นฝ่ายกอดเขาก่อน ทุกค่ำคืนเป็นการค้นพบใหม่ บุปผา รักเธอนะ เมื่อคืนนี้สามีพูดคำนั้นเป็นครั้งแรก เป็นคำว่า รัก ที่ได้ยินเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีฉันก็รักคุณค่ะ แล้วเราก็รักกันอย่างเร่าร้อนอีกครั้ง เป็นเรื่องน่าแปลกใจที่ยังสามารถรู้สึกแบบนี้ได้เมื่ออายุมากขึ้น เช้านี้เมื่อมองกระจก ใบหน้าของดิฉันเปลี่ยนไปจริงๆ รอยเหี่ยวย่นยังคงอยู่ แต่แววตามีชีวิตชีวา มีรอยยิ้มประดับอยู่ที่มุมปาก ในตอนนั้น ดิฉันก็นึกถึงคุณชัชวาลขึ้นมา เขาเป็นอย่างไรบ้างนะ เขาเริ่มต้นใหม่ได้ดีไหมนะ ขอบคุณนะคะคุณชัชวาล คุณชัชวาล เพราะคุณ ดิฉันถึงได้รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ถ้าไม่ได้พบเขา ดิฉันคงใช้ชีวิตที่ไร้รสชาติไปตลอดกาล โดยที่ไม่รู้ว่ามีความรู้สึกแบบนี้อยู่ในตัว แต่ตอนนี้ดิฉันมั่นใจความรักที่แท้จริงไม่เกี่ยวกับอายุ และบางครั้งเราต้องผ่านคนอื่นถึงจะรู้ถึงคุณค่าของคนที่อยู่ข้างเรา นี่คือสิ่งที่ดิฉันได้ตระหนักเมื่ออายุ 62 ปี อย่าคิดว่ามันสายเกินไป การเริ่มต้นใหม่เป็นไปได้เสมอ ถ้าคุณมีความกล้า พวกคุณบางคนอาจจะจมอยู่กับชีวิตประจำวันที่ไร้รสชาติและสูญเสียความเป็นตัวเองไปเหมือนดิฉันใช่ไหมคะ แม้จะอายุมากขึ้น ความรู้สึกที่เร่าร้อนก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในตัวเรา ถ้ามีความกล้าที่จะแสดงออกเมื่อไหร่ คุณก็สามารถเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้เสมอ ดิฉันได้ตระหนักผ่านผู้ชายคนอื่นแต่สุดท้ายก็สร้างความรักครั้งใหม่กับคนที่อยู่ข้างๆดิฉัน ดิฉันคิดว่านี่คือความรักที่แท้จริงและเป็นผู้ใหญ่ ดิฉันหวังว่าพวกคุณจะเชื่อว่าความตื่นเต้นความรัก และการเริ่มต้นใหม่มีอยู่จริงแม้ในวัยโพเพลของชีวิต และขอให้มีความกล้าหาญเหมือนดิฉันนะคะ นี่คือปัญญาที่เบ่งบานช้าที่พูดถึงความรักที่ผลิบานช้าๆในวัยโพเพลของชีวิต และความเหงาและความกล้าหาญที่เราทุกคนสามารถประสบได้ หากต้องการติดตามเรื่องราวที่ลึกซึ้งในวัยโพเพลของชีวิต อย่าลืมกดปุ่มติดตามและตั้งค่าการแจ้งเตือนนะคะ การกดไลค์จะช่วยให้วิดีโอนี้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น เพื่อแบ่งปันความเห็นอกเห็นใจและการปลอบโยน และแบ่งปันความคิดที่ตรงไปตรงมาของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ เรื่องราวของคุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจและเป็นพลังให้กับคนอื่นได้